กัน นี่ค่ะ ดอกไม้งามงามไม่รู้ดอกอะไรเนาะ เต็มไปหมดเลยค่ะ จัดเป็นสวน ให้ผู้คนได้เข้าไปชมกัน นี่ค่ะ ดอกไม้งามงามไม่รู้ดอกอะไรเนาะ เต็มไปหมดเลยค่ะ จัดเป็นสวน ให้ผู้คนได้เข้าไปชมคนไหน เพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้เลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้เยอะค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะค่ะ ค่ะ ก็เลยเก็บความสวยงามของดอกไม้มาฝากค่ะ เดินไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม แล้วก็มีดูค่ะชุดแต่งตัวของแต่ละชนเผ่าก็จะสวยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าชนเผ่ากาศก็ค่อนข้างจะแบบเย็นสบายค่ะ เย็นสดชื่นแดดไม่ร้อน ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ยังไงก็สวยค่ะ นี่ค่ะ คนก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าก็กระจายกันเดินไปค่ะ เพราะว่าสถานที่กว้างมากเลยตรงนะคะ จังหวัดเชียงราย นี่ค่ะ มีดอกไม้นานาพันธุ์สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะ ดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วสวยอีกเนาะ เพราะว่าดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วสวยอีกเนาะ เพราะว่าดอกไม้ดีค่ะ เลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้เยอะค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะค่ะ ค่ะ ก็เลยเก็บความสวยงามของดอกไม้มาฝากค่ะ ค่ะ ก็กำลังแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แสดงกิจกรรมเลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้เยอะค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะค่ะ ค่ะ ก็เลยเก็บความสวยงามของดอกไม้มาฝากค่ะ เดินไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะ วิวก็สวย อากาศก็ค่อนข้างจะแบบเย็นสบายค่ะ เย็นสดชื่น แดดไม่ร้อน ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ตุงนะคะ จังหวัดเชียงราย นี่ค่ะ มีดอกไม้นานาพันธุ์สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะ ไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้ ดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วสวยอีกเนาะเพราะว่าดอกไม้แบบสวยมากเลยค่ะ อันที่เราไม่เคยเห็นนี่เนาะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะสวยสวย ไม่รู้ชื่ออีกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวงานดอกไม้นะคะ จัดอยู่ที่ สวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ ที่ดอย แล้วก็มีดูค่ะชุดแต่งตัว ของแต่ละชนเผ่าก็จะสวยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ชนเผ่าเลยนะคะแล้วก็ดอกไม้เยอะค่ะมุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะค่ะ ค่ะก็เลยเก็บความสวยงามของดอกไม้มาฝากค่ะไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้ไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้อากาศก็ค่อนข้างจะแบบเย็นสบายค่ะ เย็นสดชื่นแดดไม่ร้อน ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้กำลังแสดงอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ เขาก็จะมี ใส่ชุดเผ่าเนาะ นี่ค่ะขายของนะคะเป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะมีงานแสดงนี่ค่ะเดี๋ยวน้องๆชาวเขาค่ะความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะวิวก็สวยตรงนะคะจังหวัดเชียงราย นี่ค่ะมีดอกไม้นานาพันธุ์สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะ ให้คนที่เข้ามาชมนะคะได้ดูกันเนาะ ว่า วิถี ชาวบ้านของชนเผ่าที่นี่ค่ะความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะวิวก็สวยความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะวิวก็สวยค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีกัน นี่ค่ะดอกไม้งามงามไม่รู้ดอกอะไรเนาะ เต็มไปหมดเลยค่ะจัดเป็นสวน ให้ผู้คนได้เข้าไปชมความ ดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วสวยอีกเนาะเพราะว่าดอกไม้ความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะวิวก็สวยอากาศก็ค่อนข้างจะแบบเย็นสบายค่ะ เย็นสดชื่นแดดไม่ร้อน ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้แบบไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้ ดอกไม้ก็งาม นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วสวยอีกเนาะเพราะว่าดอกไม้กำลังแสดงอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ เขาก็จะมี ใส่ชุดเผ่าเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็มีดูค่ะชุดแต่งตัว ของแต่ละชนเผ่าก็จะสวยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ชนเผ่า แล้วก็มีดูค่ะชุดแต่งตัว ของแต่ละชนเผ่าก็จะสวยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ชนเผ่าก็กำลังแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แสดง กิจกรรม กำลังแสดงอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ เขาก็จะมี ใส่ชุดเผ่าเนาะ นี่ค่ะตุงนะคะจังหวัดเชียงราย นี่ค่ะมีดอกไม้นานาพันธุ์สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะ กำลังแสดงอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ เขาก็จะมี ใส่ชุดเผ่าเนาะ นี่ค่ะเดินไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มค่ะก็กำลังแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แสดง กิจกรรม แบบสวยมากเลยค่ะ อันที่เราไม่เคยเห็นนี่เนาะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะสวยสวย ไม่รู้ชื่ออีกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะวิวก็สวยเขา ชนเผ่านะคะ ก็แสดงก็มีหลายชุดนะคะที่มาแสดงกัน ก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆชาวกำลังแสดงอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ เขาก็จะมี ใส่ชุดเผ่าเนาะ นี่ค่ะอากาศก็ค่อนข้างจะแบบเย็นสบายค่ะ เย็นสดชื่นแดดไม่ร้อน ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้แบบไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้ไหนเพราะว่าเห็นน้องๆเขามีแต่งชุดอีกแบบนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะก็น่ารักไปอีกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้ค่ะก็กำลังแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แสดง กิจกรรม ความงามเนาะ แล้วก็ไปดูวิวค่ะ วิวก็สวยขายของนะคะ เป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะมีงานแสดง นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องๆชาวเขาค่ะ ก็มีหลายชุดนะคะที่มาแสดงกัน ก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆชาว ให้คนที่เข้ามาชมนะคะ ได้ดูกันเนาะ ว่า วิถี ชาวบ้านของชนเผ่าที่นี่ค่ะ แบบสวยมากเลยค่ะ อันที่เราไม่เคยเห็นนี่เนาะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ สวยสวย ไม่รู้ชื่ออีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะก็กำลังแสดงกันอยู่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ เอาไว้แสดง กิจกรรม แบบสวยมากเลยค่ะ อันที่เราไม่เคยเห็นนี่เนาะ ไม่รู้ดอกอะไร